สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ PC Case ของ Thermaltake นะครับกับชุดน้ำปิดรุ่นใหม่จาก Thermaltake ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ เอาละครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับวันนี้เราจัดคอมโบเซตมาเลยจากทาง Thermaltake นะครับกับ Divider 300 TG Air นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวเป็น Divider 300 TG รุ่นปกติมาอยู่แล้ว ซึ่งด้านหน้าเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ ด้านหน้ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น Temper Glass เต็มใบเลย แต่ว่ารุ่นนี้ที่เราได้มานะครับลงท้ายด้วย Air เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะโลโก้ TT นะครับเป็นช่องระบายอากาศแบบนี้เลยนะฮะคือถ้าดูไกลๆอาจจะไม่สังเกต ถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นโลโก้ TT ที่เป็นตัว T นะครับเรียงเรียงติดกันนะครับส่วนด้านข้าง ไฮไลท์ของ Divider ก็คือ Temper Glass นะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูจริงๆเราถอดออกไปแล้วนะครับ ลักษณะมันจะเป็นครึ่งใบแบบนี้ นี่ เห็นไหม แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Temper Glass แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่ตรงกลางตรงนี้ อันนี้คือคร่าวๆนะครับของตัวเคส ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ชุดน้ำปิดวันนี้เราได้มาก็คือเป็น TOUGHLIQUID Ultra 240 ซึ่งจะมีในส่วนของ 240 และ 360 นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งลงไปในเครื่องแล้วก็คือ 240 แต่มันจะมีอีกซีรีส์หนึ่งรุ่นหนึ่งของ TOUGHLIQUID ก็คือ ARGB ความแตกต่างจะเป็นเรื่องของตัวบล็อก CPU นะฮะ จะสังเกตตอนนี้บล็อก CPU ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันแสดงไอคอน แสดงเรียกว่าสถานะการทำงานของ CPU รวมไปถึงอุณหภูมิ และแน่นอนว่าสามารถปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบกันนะครับ พร้อมทั้งทดสอบประสิทธิภาพด้วย ก่อนหน้านี้ Thermaltake เน้นเรื่องแสงสีแบบลูกเล่นจัดเต็มมาก แต่รอบหลังๆที่เริ่มเปิดตัวเนี่ย เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพจะสังเกตว่าไม่มีไฟเครื่องนี้เนี่ย เรียกได้ว่าไม่มีแสงสีให้กวนตาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว เคสกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของ CPU Cooler กันต่อครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้เรามาดูที่ตัว PC Case Divider 300 TG Air กันนะครับ ก็สำหรับเซตนี้เราติดตั้งชุดน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็นชุดน้ำปิดเมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นกันนะครับ เคสตัวนี้รองรับบอร์ดไซส์ใหญ่สุดคือไซส์มาตรฐาน ATX แน่นอนว่า Micro ATX และ ITX ก็ติดตั้งได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งการ์ดจอลงไปเลย เราจะ test เรื่องของ CPU Cooler เป็นหลักเลยนะครับ เรามาดูเรื่องของการติดตั้ง พัดลมก่อนนะครับ ก็คือด้านหลังได้ 1 ตัว ด้านบนได้ 1 ตัวขนาด 14 เซนหรือว่า 12 เซนนะครับ ด้านหน้าได้ 3 ตัวนะครับ ขนาด 12 เซน3 ตัว หรือว่าถ้าเป็น 14 เซนเนี่ยได้ 2 ตัว และด้านข้างเมนบอร์ดก็ติดตั้งได้นะครับ ขนาด 12 เซนจำนวน 2 ตัว หรือว่า 14 เซน1 ตัวนะครับ ในส่วนของหม้อน้ำก็จะมีด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างบอร์ด คือใหญ่สุด 360 มิลนะครับ ด้านหลังก็คือ 120 มิล ส่วนด้านข้างบอร์ดก็ 240 มิลใหญ่สุด แต่ว่าถ้าติดด้านข้างบอร์ดเนี่ยการ์ดจอถ้าเกิดการ์ดจอมันยาวนะครับเขาแนะนำว่าควรจะติดเป็นการ์ดจอแนวตั้งนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่มั่นใจนะ กลัวว่ามันจะชนพัดลมหรือเปล่าอะไรเงี้ยพัดลมหนาหรือเปล่า ก็ติดแนวตั้งดีที่สุด แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอยาวสุด ถ้าเกิดไม่ติดหม้อน้ำนะ ไม่ติดชุดหม้อน้ำก็คือ 390มิลลิเมตรแต่ถ้าเกิดติดชุดหม้อน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ 360มิลลิเมตรถือว่าการ์ดจอก็รองรับไซส์มาตรฐานได้สบายๆ 3 พัดลมได้สบายๆนะฮะ CPU cooler ความสูงสูงสุดคือ 145มิลลิเมตรต้องบอกว่าอาจจะดูเตี้ยไปหน่อยสำหรับการรองรับ support นะ เพราะว่าปกติเนี่ยเคสส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 160 มิล 165 มิล เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ เราเอียงๆให้ดูประมาณนี้ จะสังเกตครับ มันจะเป็นช่องระบายอากาศ แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่นอยู่ด้านในนะ ด้านหลัง ตรงนี้จะสกรีนโลโก้ TT ครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นความแตกต่างนะครับของรุ่นก่อนหน้าแล้วก็รุ่นอื่นๆนะ บางรุ่นก็จะเป็น Tempered Glass นะ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ด้านบนก็จะมีปุ่ม Reset หูฟัง ไมค์ ปุ่ม power USB 3.0 2 พอร์ต แล้วก็ Type C 1 พอร์ตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมปิดเครื่องแล้วเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ในเรื่องของการติดตั้ง storage ในส่วนของ SSD 2.5 หรือว่า hard disk ขนาด 2.5 ติดตั้งได้สูงสุด 7 ตัวนะครับ ก็จะมีส่วนนี้ ส่วนตรงนี้ แล้วก็ตรง rack นะครับ แต่ถ้าเกิดติดไม่ครบเนี่ยฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 ได้ 2 ตัว Drive Bay 5.25 ก็สามารถติดได้ 1 ตัวเช่นกันครับ ก็ถือว่าการติดตั้ง storage เนี่ยก็รองรับครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านล่างพื้นที่การเก็บสายต่างๆเนี่ยมีให้พอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดใครที่เก็บสายดีๆหน่อย จะสังเกตนี่ร่องค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สามารถเลาะสายได้นะครับ เลาะได้เลย แล้วก็ด้านข้างนี้ก็ยังแบบเลาะเก็บสายได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการจัดสายของแต่ละคนนะ cooling นะครับ จริงๆแล้วเราติดตั้งไปแล้วเนาะ แต่ว่าเราให้ดูตัวพัดลมแล้วกัน เราหยิบมาให้ดูกับหม้อน้ำนะ นี่คือชุด CPU cooler ที่เป็น AIO นะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ก็จะเป็นหม้อน้ำสายยางหุ้มด้วยสายถัก แล้วก็ตัวบล็อก ซึ่งด้านบนเราก็จะเห็นไปแล้วนะ ที่มันมีไฟแสดงสถานะการใช้งานด้วยสามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้ แล้วก็หน้าสัมผัสเป็นแบบทองแดงนะฮะ ไม่ได้เคลือบ copper ครับ CPU บล็อกค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ส่วนพัดลมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับรุ่นนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเน้นประสิทธิภาพ ปกติแล้วเนี่ยพัดลมของ TT หรือว่าแบรนด์อื่นๆ ที่ปัจจุบันที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ย มักจะเป็น ARGB หรืออย่างน้อยแหละเป็น RGB แต่เนี่ยไม่มีไฟแล้ว เน้นประสิทธิภาพรอบสูงสุด 2,000 รอบ เน้นในเรื่องของการเป่าอัดหม้อน้ำ ข้อดีของมันคือจะมีสายแบบนี้ เป็นจ่ายไฟเลี้ยงให้กับพัดลมเส้นเดียว ไม่ต้องวุ่นวายการจัดสายแล้วนะคะอันนี้ผมชอบมาก ๆ เลยนะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งให้ชมกันเลย นี่คือพัดลมตัวเดียวกันนะที่อยู่ข้างใน ก็เป็นขนาด 12 เซนจำนวน 2 ตอนนะ เดี๋ยวต่อไปครับ เราไป เข้าตัว Windows แล้วก็มาทดสอบประสิทธิภาพเรื่องของการระบายความร้อนกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การปรับแต่งซอฟต์แวร์ต่างๆว่าสามารถปรับเปลี่ยนโหมดอะไรยังไงได้บ้าง ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องของสเปคกันดีกว่านะฮะ ต้องบอกว่าสำหรับสเปคตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นเก่าอยู่นะฮะ เราก็มาทดสอบกันก่อน ระหว่างรอ Gen 12 นะ ตัวนี้เป็น Intel Core i7 8700 ครับ ก็ 6 Core 12 Thread Mainboard ครับ ASUS ROG Strix Z390-H Gaming Memory ครับ จัดเต็มครับ 32 GB bus 3,200 จาก Thermaltake TOUGHRAM RGB นั่นเองนะฮะ ก็ติดตั้ง 4 สล็อตเรียบร้อยแผงละ8 กิก กราฟิกเรา on board นะ ก็ตัวนี้เป็น Intel UHD Graphic 630 อุณหภูมิณตอนนี้นะฮะ อุณหภูมิห้องก่อนอยู่ที่ประมาณ 28 องศากว่าๆ ตอนนี้เราก็capture ผ่านซอฟต์แวร์มาดูว่ามันทำงานเยอะแค่ไหนเนาะCPU ประมาณเกือบเกือบ 20%ส่วน UHD Graphic ก็ 10% CPU ทำงานเยอะเหมือนกันเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิตอนนี้ที่ CPU กำลังทำงานประมาณ 20%เนี่ย ประมาณเฉลี่ยสัก 50 องศานะครับ ไม่เกินประมาณเนี้ยเฉลี่ยประมาณ 50 องศา รอบพัดลมหม้อน้ำนะฮะ ก็สูงสุด 2,000 รอบนะตอนนี้วิ่งแค่ 500 รอบเอง เพราะว่าอุณหภูมิมันยังไม่ขึ้นสูง ก็เดี๋ยวเราจะลอง test ไปทีละส่วนละกันก่อนที่จะไปดูเรื่องของการปรับแต่งตัวหน้าจอ LCD ของตัวบล็อกเนาะ ตอนนี้เรามา test ความร้อนกันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ เรากัน test กันง่าย ๆเลย ไปเลยครับ เออ อ่ะ โอเคนิดนึง เมื่อสักครู่ผมปรับไว้ ผมลืมปรับกลับนะฮะ โอเค ก็ว่าทำไมอุณหภูมิมันสูงจัง ก็สำหรับตอนนี้ผมจะ test แบบ auto ก่อนแบบเดิมๆเลยนะครับ เราไม่ได้ปรับจูนอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วเดี๋ยวผมจะลากไฟขึ้นไปอย่างเดียว ตอนนี้ทุกอย่าง auto อยู่นะครับ ก็ลอง test ใหม่ เมื่อสักครู่อุณหภูมิมันพุ่งปี๊ดไป 70 กว่าองศานะฮะ เรา reset แป๊บหนึ่งอ่ะ โอเค ไป test กัน อันนี้ทุกอย่าง auto นะครับ เป็นไม่ได้ล็อกค่าไฟไม่ได้อัดไฟเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ จะสังเกตว่า core voltage อยู่ที่ 1.1213 ประมาณนี้นะฮะ รอบพัดลมต่ำมาก 1,000 รอบเท่านั้นตอนนี้นะฮะ อุณหภูมิ 65 องศานะฮะ เรามาดูที่ตัวเปิดไว้ด้วยเลยว่ามันจะตรงกันหรือเปล่านะฮะ ตัวหน้าจอ LCD เออ ตรงครับ ตรงกับ Hardware Monitor นะครับ ในส่วนของหน้าจอ LCD นะครับ ส่วน core temp เนี่ยเราก็ต้องมาหาค่าเฉลี่ยเอานะ คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันแหละนะครับ ประมาณตอนนี้ 66 องศา อุณหภูมิห้อง 28 องศากว่าๆเคสเป็นแบบเปิดโล่ง ถือว่าเย็นมากเลยนะ แล้วก็รอบพัดลม 1,000 รอบเนี่ยเงียบมาก ใครที่ใช้ CPU ที่ overclock ได้เนี่ย ก็ยังปรับจูนดันไฟได้อีกเยอะเลยอะ่ะ อันนี้แบบใช้เดิมๆนะ Core Speed ตอนนี้นิ่ง ๆ อยู่ที่ 4.3 กิก ไฟก็ 1.12 1.13 ประมาณนี้ฮะ เหมือนเดิม ทุกอย่างเริ่มนิ่ง ทีนี้เรามาลองดันไฟขึ้นไปหน่อย ตอนนี้มัน 1.13 นะ เราดันไปเลย 1 จุด เอาสูง ๆ เลยนะ 1.3 เลยอะ 1.3 โอ้ยนี่ฮะ ทุกอย่างมันเริ่มพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว รอบพัดลมครับ 2,400 รอบ อุณหภูมิก็พุ่งเลยครับ 77 องศาฮะ เพิ่มมาอีก 10 องศาอย่างรวดเร็วกับไฟ 1.3 นะ แต่นี่คือไฟ 1.3 นะครับ กับชุดน้ำปิด 2 ตอนเท่านั้น i7 8700 รอบพัดลมแบบเต็มแล้ว ส่วนรอบพัดลมถามว่าเสียงดังรบกวนแบบน่ารำคาญไหม มันดังขึ้นครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับเสียงดังจนแบบรบกวนอะไรมากมายนะครับ นี่ขนาดผมตั้งเคสไว้ใกล้ ๆ ตัวเลยนะ อุ้ย ประสิทธิภาพถือว่าโอเคเลยครับ 75 องศา 76 องศา เมื่อกี้มันกระชากขึ้นไป 82 องศาเนาะ นี่ครับ core speed ก็นิ่งอยู่ที่ 4.3 มาดูไฟ 104 วัตต์ครับ ตอนนี้กับอุณหภูมิ 76 องศา โอ้ สุดยอดเลย จริง ๆ ดันได้อีกนะ ลองไหม อยากรู้เหลือเกิน 1.39 1.4 ไปเลยแล้วกัน 80 up แน่นอน จะถึง 90 ไหม พอกดปุ๊บ มันกระชากไป 89 นะ แล้วก็ลงมาที่ดู core speed จะตกไหมครับ เพราะพวก core clock ต่างๆ เราปรับเป็น auto นะ ตอนนี้ 85 ครับ 87 88 โอ้ย นี่ไฟ 1.4 นะครับ ก็เกือบเกือบ 90 องศา core speed ก็ยังไม่ตก สุดยอดอ่ะ โอ้ เรื่องประสิทธิภาพผมให้ผ่านเลยฮะ สบายแน่นอนใครที่เอาไป overclock นะ เหลือๆ รุ่นใหญ่กว่านี้ก็ได้ i9 นี่สบาย สาย overclock นี่ห้ามพลาดครับกับตัวนี้เลย อ่ะ ก็ test อุณหภูมิประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราปรับกลับก่อน ต่อไปครับเราไปดูเรื่องของซอฟต์แวร์การปรับลูกเล่นนะซึ่งจะมีลูกเล่นในส่วนของ LCD เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้พัดลมไม่ได้มีไฟอันนี้คือ ในส่วนของ TT RGB Plus สามารถไปโหลดได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครที่สนใจต้องบอกว่าหลังจากที่ผมได้ทดลองแล้วถือว่าหน้าตาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูสวยงามมากมันดูแบบค่อนข้างคลาสสิกมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนทุกอย่างเราสามารถปรับแยกได้หมดเลยนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้ามาทำความเข้าใจมันสักเล็กน้อยนะทำเป็นกลุ่มก็ได้ แยกแผงแรมแต่ละแผงให้แสดงไฟ ในลูกเล่นที่ต่างกันได้นะครับไม่จำเป็นว่าเอ้ยทุกแผงจะต้องเป็นลูกเล่นแบบเดียวกันหมดมันสามารถแยกได้หมดเลยนี่อันนี้เราลองแยกเห็นไหม มันผสมสีอะไรได้เยอะมากนะครับใครที่แบบว่าชื่นชอบการเล่นไฟเนี่ยก็ลองมาปรับแต่งเอาดูอันนี้ก็เป็นส่วนของแรมเนาะเรามาที่ TOUGHLIQUID Ultra ตัวนี้กันดีกว่านะครับก็ลูกเล่นจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะซับซ้อนมากมายมันก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือกว่าให้แสดง CPU load แสดง CPU temp frequency นะครับเราต้องกด apply ก่อนมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ นี่ GPU temp ก็มีนะแต่เนี่ยเราไม่มี GPU ไงGPU load liquid temp อันนี้ก็เป็นในส่วนของชุดน้ำปิดตรงนี้นะ ก็ถือว่าเยอะนะอันนี้ผสม มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะในทุกๆโหมดนี่ speed ก็ให้มันเร็วให้มันช้าได้หมดเลยแล้วก็สามารถปรับแสงสีได้ถ้าเกิดมันสว่างไปนะฮะปรับเพิ่มลดได้เปลี่ยนไฟก็ได้นะครับ เนี่ย เปลี่ยนแต่ละส่วนอะได้หมดเลย สีดำอะสีอะไรปั๊บนี่โอ้โหก็แล้วแต่การใช้งานเลยนะใครอยากจะได้โทนไหนก็มาผสมสีเอาได้ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ เอาคุมโทนแดงไว้ละกันลูกเล่นเยอะครับก็ใครแบบว่าเฮ้ยอยากวนลูปเฉพาะสิ่งที่อยากดูก็มาเอาออกได้ฮะเอาเข้าเอาออกติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็นี่สามารถ ปรับ ใส่รูปเข้าไปได้ก็กด Open แล้วก็เพื่อนๆเอาไฟล์รูปภาพที่ทำมานะครับไม่ต้องไฟล์ใหญ่มากนะครับ add ลงไปแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้ สมมุติเราปรับนี่เห็นไหม แล้วก็สามารถวนลูปได้เหมือนโหมดสุดท้ายเมื่อกี้ที่เราให้ดูเลยเราปรับกลับเป็น CPU ต้องบอกว่าลูกเล่นเยอะประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยครับ จบไปแล้วนะครับกับคอมพิวเตอร์เซ็ตนะครับทั้งส่วนของ PC Case แล้วก็ชุดน้ำปิดที่เรานำเสนอไปนะครับต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Thermaltake อยู่แล้วเนี่ยเขามีสินค้าหลากหลายเรียกได้ว่าแทบจะครบยกเว้นในส่วนของฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะแต่อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆรวมไปถึงชุดระบายความร้อนต่างๆเนี่ยมีครบมากๆใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake ครับที่ส่งคอมพิวเตอร์เซตนี้มาให้เราได้รีวิวกันสำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรมานำเสนอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ